เป็นหมอลำพัชราภรณ์
บ่าวปิติจัดไห้ Channel นะครับ มาเบิ่งระบบเสียงครับ จูงลาก เครื่องปั่นในตัว 4 คูณ 4 ตารถแห่ ฟังเสียงกันนะครับ
พ่อก็มีตะโกนมาจับกันเลยเธอได้คำอยากจับมันไปแต่แล้วแน่ใจ ของนางเด้อ ของนางเด้อ บอนหวานหวานบอนหวานหวาน
โอ้ย แบบลากเขาเจ้าที่นี่
สามก็เอาที่สบายใจชุดนี้แล้วกันครับ
ชุดนี้โปรละเอียดครับ
ถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจ ไปซะไปน้องละเจ้าจงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกัน
โค้งไปคัสซี่ของรถเบียบเก่า
บ่มีความหมายบ่มีความสุข เป็นทุกข์ทั้งปี อ้ายยอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่ แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีและต่อกันมา
จัดอีเล็กโทนครับ อิเล็กโทน มันคือคำเสียนนี่ พ่อมาถือเสียนบ่นี่
ทดสอบ ทดสอบ เดี๋ยว ทดสอบ สาม สี่
บ่
ทดสอบ ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ เช็ค ทดสอบ ทดสอบ
มา เฮามาถืกเส้นบ่ เฮามาถืกเส้นบ่ สายแจ็ค บ่แม่นเส้นสี
ทดสอบ
บ่แม่นเส้นสีแดง บ่แม่น แจ็ค เฮามาถืกเส้นบ่นี่
โอเค ไปเลย
เลียนไปเอาเส้นสีแดงไงลังมา
เส้นสีแดง
เส้นสีแดง พี่เส้น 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 เอามาพี่ เอามา
ทดสอบ
เฮ้ย ทดสอบ เฮ้ย เดี๋ยว
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0 โหล
เส้นเนี่ย
เออ
เช็ค
อันนี้มันฮอดบ่
โหล
ผม
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ ทดสอบ
เส้นนั้นมันขาดดิ
แจ็ค ดูว่าต้องเอาตัวนี้ไปต่อกันมา เขาลองเหมือนเส้นนี้
ของผมมันก็เป็นจังซี่แหละ มันยังสั่น
ทดสอบ 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
4 คูณ 4 ครับ
เปิดเพลงนั่น เปิดเพลงหยังก่อน มันมีหยังก่อน ห้อยกวาดหยังก่อน อันผู้ใดมาขอเพลงผู้หนึ่ง เพลงหยังก่อน
บ่แน่วะ เฮ้ย
บ่ฮอด บ่ฮอด บ่ฮอดดอก ลองเอาซุปต่อเส้นนั้นมันให้บางทีไปเอาเส้นใหม่มาให้
มันฮอดบ่
ลองต่อกันเบิ่ง มันได้ว่าตะกี้ อ๋อ ลองเส้นนี้มันก็ได้อยู่ว่ะ ลองต่อกับเส้นนั้นเบิ่ง คันมันนั่นให้มันไปเอาเส้นแดง อยู่ในลัง
อ๋อ มืดวะ
เอาหมู่เส้นแดงมา
ลมพัดพัดตอง ลัดตาคลองโคราชบุรี ดังมาปี น้องรอพี่ที่โพยอดดอย สาวศรีเมืองไทย น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อย วอนปู่นากำหนดช่วยให้อายอวยหัวใจ
<laughs>
สายแจ็คนะครับ ยางมันสายแจ็คครับ
เอาเปิดบ้างครับ
เส้นอันนี้ดี
เส้นนี้
เออ เส้นนี้ดี เส้นนี้มันแต่ขั้นละเอียด มันหัวต่อไม่ได้เลยจิก พอแล้ว พอแล้ว ขอบคุณด้วยการตามชมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ